หลายคนที่ท้อแท้สิ้นหวังกับชีวิต ว่าชีวิตเรา ทำไม ดวงมันตกขนาดนี้ ทำไมมันทุกข์ขนาดนี้ หนี้สินล้นพ้นตัว จะทำมาหากินอะไรก็ฝืดเคืองไปหมด ชีวิตมันเศร้าอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย หลายเหตุผล ที่ทุกข์ทรมานใจ นะคะ ก็แม่นิดก็จะ ให้ทุกคน ลองดูเหตุการณ์ตอนนี้ นะคะว่า ตอนนี้ภัยพิบัติเกิดขึ้นมากมาย หลายจังหวัด ที่ กระทบ หลายครอบครัวที่สิ้นเนื้อประดาตัว ข้าวของพังเสียหายยับเยิน นะคะเงินทองก็ หมด นะ แล้วไหนจะ ไม่รู้จะกินยังไงไม่รู้จะนอนยังไงไม่รู้จะถ่ายยังไง ไปมาหาสู่อะไรก็ไม่ได้ ได้แต่นั่ง เศร้า หาทางออกไม่ได้เลย มองหาใครที่จะ มา ช่วยเหลือ ก็หายากมากมองไม่เห็นใคร เห็นแต่สายน้ำที่ท่วมล้นไปหมด ข้าวของพังเสียหาย สัตว์ที่เลี้ยงไว้ ก็ล้มหายตายจาก มีแต่ความเศร้าหมอง และหลังจากน้ำลดคุณคิดดูว่า ความเสียหาย มันจะเกิดขึ้นอีกมากมาย จะเป็นโรคระบาด นะคะ สัตว์ก็จะ เน่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเน่าเหม็นหมดข้าวของเสียหายไปหมดอันนี้แม่นิดก็อยากจะให้ คนที่ ยังอยู่ดีกินดี ที่คิดท้อแท้กับชีวิตว่าชีวิตตัวเองไม่มีใครชีวิตตัวเองลำบากทุกข์ทรมาน หนูลองไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาเจอเหตุการณ์ตอนนี้ เขายิ่งกว่าหนูไหม เขายิ่งกว่าไหม เพราะฉะนั้น หลายคนที่คิดท้อแท้สิ้นหวังประชดชีวิต ไม่รู้จะอยู่ยังไง มองคนที่เขาแย่กว่าเรา นะคะแล้วทุกคนจะมีกำลังใจ เราอย่าไปเปรียบกับคนที่ เขาสูงส่งเขาดีกว่า มันจะทำให้ชีวิตเรา มีแต่ความเศร้าหมองและไม่มีพลัง เพราะฉะนั้นเราจงมองคนที่แย่กว่า แล้วเราจะรู้ว่าเออชีวิตเรา ยังดีกว่าพวกเขาอีกมากมาย โชคชะตา ของเรายังดีกว่าเขาอีก ที่ไม่เจอเหตุการณ์ร้ายๆไม่เจอภัยพิบัติ นะไหนจะเจอน้ำท่วมไหนจะเจอไฟไหม้ อะไรต่างๆ เพราะฉะนั้น แม่นิดก็ ส่งกำลังใจให้กับทุกคนที่สิ้นหวัง ส่งกำลังใจให้กับผู้คนที่ น้ำท่วม นะคะ ถึงแม้ว่าแม่นิดจะช่วยอะไรได้ไม่เยอะแต่ก็การที่ทุกคนแบ่งปัน บริจาค เล็กๆน้อยๆแต่จำนวนหลายคนมากมันก็จะเป็นก้อนใหญ่ เพื่อให้ทางภาครัฐเขาเอาไปทำนุบำรุงหลังจากน้ำลด นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกคน ช่วยกันบริจาค นะ คนละเล็กละน้อย เดี๋ยวมันก็จะเยอะเอง ก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนถึงแม้ว่าเราจะไม่มีโอกาสได้ไปใช้น้ำพักน้ำแรงไปช่วยเขาตรงนั้น แต่การที่เรามอง สถานการณ์ แล้วเราเอาใจช่วยเขา ส่งจิตภาวนาให้เขารอดพ้น แคล้วคลาดปลอดภัยให้เหตุการณ์ต่างๆมันกลับมาคืนสภาพเดิมให้ไวที่สุด ก็ถือว่า ก็เป็นบุญแล้ว ถึงแม้ว่า มันจะช่วยอะไรไม่ได้มากมาย นะแต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย นะคะยังดีกว่าไม่คิดไม่ทำอะไรเลยแม้แต่จิตใจที่ดีๆ ให้กันยังไม่มีมันก็ใช้ไม่ได้ นะคะมันก็ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกคน ผ่านวิกฤตไปไวๆ นะคะ ขอให้ โชคและฟ้าบันดาล ให้ทุกอย่าง กลับมาดี ชีวิตหลังจากพ้นภัยพิบัติ ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะก็เอากำลังใจช่วยทุกคนและรู้สึกเศร้า นะ เห็นแล้วเศร้าใจ แล้วเราก็มามองตัวเองว่าเออชีวิตเรา โชคดีกว่า บุคคลพวกนั้นมากมาย เพราะฉะนั้นชีวิตที่เหลืออยู่ ก็จะทำคุณงามความดีให้ได้มากที่สุด คิดแบบนี้ค่ะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความโอบอ้อมอารีซึ่งกันและกัน นิดๆหน่อยๆก็ยังดี ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย นะคะ สู้ๆค่ะ อดทนนิดนึงนะคะ ขอให้ก้าวผ่าน ขอให้ทุกคน เอ่อ มีความโชคดีเข้ามาในชีวิตบ้าง นะคะ เอากำลังใจ ส่งให้ค่ะ สู้ๆค่ะ